บิ๊กจากคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง IOU System ไว้
ครับ
ทีเนี้ยพี่ก็อยากรู้ว่า IOU System เนี่ย มันดียังไงอ่ะแล้วก็มันเป็น Fresh Water ยังไงอ่ะ
อย่างแรกพี่อุ๊ดตัว
เออ
I ย่อมาจาก Ionizer ครับพี่อุ๊ดซึ่ง Ionizer เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Copper ซึ่ง Copper เนี่ยมีคุณสมบัติของการเป็น Algaecide อยู่แล้ว Algaecide ก็คือตัวฆ่าตะไคร่ตัวนี้จะเก่งอยู่แล้วครับ ตัวต่อมาครับตัว Silver Silver เนี่ยจะมีคุณสมบัติของการเป็นตัว biocide ก็คือการฆ่าพวกแบคทีเรีย เชื้อโรคไวรัส พวกนี้ Silver เขาจะจัดการ ตัวต่อมาครับพี่อุ๊ดตัว O ตัว O เนี่ยคือตัว Oxidizer Oxidizer เนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตค่าค่าหนึ่งพี่อุ๊ดเขาเรียกว่าค่า oxidation reduction potential ไอ้ค่าค่านี้มันจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคของน้ำขนาดนั้นครับพี่อู๊ดไอ้ตัว O เนี่ยมันคือตัวที่ผมไว้ทดแทนคลอรีนนี่แหละ
อือฮึ
ที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยผมมีตัวหนึ่งที่ไว้แทนคลอรีนคือตัว O นี้ oxidizer ตัวนี้
งั้นแสดงว่าตัว O เนี่ยมันก็คือเป็นตัวพิเศษสิว่าทำให้น้ำเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกับคลอรีนเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อโรค ตัวต่อมาครับพี่อุ๊ดตัว U ultrasonic ตัว ultrasonic เนี่ยจะปล่อยความถี่ที่ 10,000 ถึง 70,000 เฮิรตซ์ซึ่งสูงมากๆ เพราะว่าแบคทีเรียพี่อุ๊ดให้นึกภาพตามผม แบคทีเรียเนี่ยมีตัวเล็กตัวใหญ่ แตกต่างกันไปไซส์ต่างกันไป
อืม
ตัวหนึ่งฆ่าง่ายตัวหนึ่งฆ่ายากไอตัว U เนี่ยมันจะมาทำให้แบคทีเรียพวกนี้ตายง่ายยิ่งขึ้นทำให้ตัว I กับตัว O ของผมเนี่ยสามารถฆ่าไอแบคทีเรียพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงอัลตราโซนิกเนี่ยยังเปลี่ยนผลึกของตะกันครับพี่อู๊ดปกติตะกันเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามยาแนวตามปั๊มตามวาล์วของสระว่ายน้ำเราไอตัว U เนี่ยจะเปลี่ยนผลึกตัวเนี้ยทำให้ตะกันพวกเนี้ยเกาะตัวกับพื้นผิววัสดุได้ยากง่ายยิ่งขึ้นครับ
ก็คืออันนี้คือระบบ IOU System ถูกป่ะ
ใช่ครับพี่อู๊ด
เมื่อกี้เนี่ยพี่ได้ยินว่า I เนี่ยมันมีทั้ง Ionite ก็คือเหล็กกับ copper ก็ทองแดงมันเป็นโลหะมันไม่อันตรายเหรอ
ไอตัว copper silver เนี่ยถูกของพี่อู๊ดครับมันเป็นโลหะหนัก ซึ่งถ้ามีการ consume เข้าไปในร่างกายมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายแต่ว่าตัวระบบผมเนี่ยมีการจด
อือฮึ
patent พี่อู๊ดซึ่งไอ patent ตัวเนี้ยมันระบุว่าตัว control box ของระบบ IOU System เนี่ยจะคุมปริมาณการปล่อยประจุ copper silver เนี่ยอยู่ที่ 0.2 ถึง 0.4 ppm เท่านั้น ข้อดีของไอตัว IOU System เนี่ยอย่างแรกเลยพี่อู๊ดผมไม่มีคลอรีนผมไม่มีสารเคมีพี่อู๊ดสามารถว่ายน้ำได้เต็มที่โดยที่พี่อู๊ดไม่ต้องใส่แว่นตาเหมือนที่พี่อู๊ดบอกคลิปแรกถอดแว่น
อืม จริงเหรอ แล้วอันนี้
อันนี้ต้องใส่อยู่พี่อู๊ดจะมองไม่เห็นครับผมพี่อู๊ด
เอาเราต้องใส่
อีกอย่างหนึ่งพี่อู๊ดข้อดีของไอตัว IOU System เนี่ยเทียบกับระบบเดิมๆเนี่ยผมเนี่ยรักษาการฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้นานหมายความว่าอะไร พี่ไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วต่อไปนี้ฝนตกเมื่อไหร่น้ำล้นเมื่อไหร่ถ้าเป็นระบบเก่าๆเนี่ยพี่ว่าตื่นมาเจอน้ำเขียวเลย
อืม
ความเข้มข้นของการฆ่าเชื้อโรคหายไปแต่ IOU System ผมเนี่ยผมมี Copper Silver ที่ผมบอกผลิตออกมาตาม Control Box ที่ผมติดตั้งไว้ผมสามารถเซตค่าให้มันรันตอนกลางคืนเพื่อชดเชยกับฝนที่ตกลงมาได้ครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวปัญหาน้ำเขียวการคันผิวส่งกลิ่นเหม็นๆเนี่ยตัวนี้ไม่มีครับพี่อุ๊ดว่ายน้ำเหมือนกับว่ายอยู่ในน้ำเปล่าสำหรับตัว
อืม
IOU System ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหครับ
สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่บริษัท MASSTEC Link แล้วก็ช่องทางการติดต่อเนี่ยผมจะทิ้งไว้ตรงช่อง description ข้างล่างเลยครับ